ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับไม่ไกลจากเขาเรียกคฤหาสน์ของคุณนะ
คฤหาสน์
คฤหาสน์สามสิบเก้าล้าน
อืม
<laughs> ตรงนี้เรียกว่าตลาดอะไร
ตลาดนานาเจริญค่ะ
อันนี้เราเตรียมของมาให้เขาเรียบร้อย เป็นของที่เราหามา
บาเลนเซียกา
อ่า
คอ
ไม่
ไป
ใหม่
ธรรมดา
ไปติดต่อพี่ติดต่อทางเจ้าของตลาดไว้แล้ว ให้แผงมาแผงหนึ่งมา
ไป
มา
ไหวไหมไหวไหม
ลองดู
อย่างนี้ถือว่าเบาใช่ไหมเบา
ถือว่าเบามาก
เอ
สอง
อสบายสบาย
ขอขายด้วยนะคะ
เห็นไหม
คุณแม่หวัดดีค่ะ
ขายไม่ว่าช่วยซื้อเขาหน่อย
เห็นไหมยังไม่ทันขายของก็โปรยละ
เอ๊ะตรงไหน
สวัสดีค่
ตีสนิท
สวัสดีครับ
ะขอขายของด้วยคนนะคะ
มา เป็นแผงที่ใหญ่มาก
อ่า
ฮวงจุ้ยโอเคไหม
สม
ก็คือ
สมสมเกียรติมาก
ซ้ายก็ติดขวาก็ติดนั่นแหละ
แล้ว
<laughs> อ่ะ
แล้วเป็น คนกินก๋วยเตี๋ยวก็จะซื้อแกไหมวันเนี้ย
ก็นั่นน่ะสิ
อ่ะให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวคุณบอกผมว่าคุณคิดว่าจะขายได้ไหม
พี่ดูแล้วอย่าเพิ่งนะหนูไม่เคยขายตลาดที่นี่เลยว้ายว้ายว้าย
อ่ะ
ว้ายตุ๊กแกไม่เอา เอ้ย ไม่เอาตุ๊กแก
<laughs>
ไม่เอาตุ๊กแก
นี่มันให้เอามาขายเหรอ
ไม่เอาตุ๊กแกไม่เอาอันนี้
ดูของที่ทีมงานเตรียมไว้ให้
ขายได้ไหมนี่ขายได้ไหม
ไม่เอาไม่ไม่ชอบมันเลยอ่ะเอ้ย
เอาเอาดูอย่างอื่น อย่างอื่น
ไม่เอาอันนี้ พี่หนูไม่เอา
เอาวางไกลๆวางไกลๆอะไรคิดว่าขายได้บ้างวาง
เอาไปไกลๆ แล้วไหนมาสอดคล้องกับคนที่เขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้าง
ก็เนี่ยแหละคือความ
นั่นดิ
พี่หนู
ยาก
ก็คุณดันไปบอกทีมงานว่าอะไรผมก็ขายได้
อะไรวะตกใจ
ก็คุณบอกว่าคุณขายอะไรก็ได้
เออ ใครจะเฮ้ยนี่ของเวียดนามนะเนี่ยใช่ป่ะ
งอ
อาซีประดับประดาซีเออเป็นชาวเวียดนาม
มีอะไรอีก
อะไรอีก
อันนี้
อ่ะ
เฮ้ยนี่คุ้นๆว่ะนี่ของจังหวัดตราด
ของจังหวัดตราดเหรอ
ครับอะไรขายได้บ้างเร็ว
อ่ะถ่ายได้ทุกอย่างอันนี้นะคะ
อยากจะรู้ว่าอันเนี้ย
ใครจะซื้อ
นางจะขายยังไง
อ่ะ
มันเป็นความโซเชียลอย่างไรแมลงสาบขายได้แน่นอน
วางไว้ตรงนี้เลย
จริงเหรอ
นั่นแน่
ใช่
นั่นแน
อันไหนคิดว่าไม่ขายไม่ได้ไม่ต้องออกมา
่
อันเนี้ย
ใครจะซื้อ
เอ้ยอันนี้ต้องขายได้
อันนี้ขายได้
จริงเหรอ
อันนี้ต้องขายให้ได้อันนี้
ต้องขายได้
ไม่เอานะบอกเขาว่ายี่สิบบาทผมไม่ยอมนะไม่ไม่ใช่ไม่เอาว่า
ยาก อืมไม่ได้ต้องแพง
เดี๋ยวขายถูกไว้
ราคาถูกได้ไหมห้าบาท
ไม่ได้ไม่ได้
ห้าบาททุกอย่างได้ไหม
ควรจะสมเหตุสมผลอันนี้ขายได้ไหม
วะไม่ใช่ไม่เอาวันนี้จริงไม่เอาวันนี้ไม่เอา
เอาไม่เอาใช่
เฮ้ยไม่มีอะไรง่ายๆเลยนะเออเห็นแล้วเหนื่อยแทนเหมือนกัน
เฮ้ยเห็นแล้วเหนื่อยเลยอ่ะ พี่หนูสิ่งที่หนูขายอยู่มันคือเสื้อผ้าแต่ว่าเราก็สามารถที่จะลองดู อ่ะ มันต้องมีคนที่เป็นนักบรรดาน้ำอยู่แถวนี้
ก็นี่ไงขายคู่กันไปนี่
พวกพูดคุยกับสัตว์ เออสลัด
ใครจะซื้อว่าแต่ละอย่าง
นี่เครื่องเคียง
ของ
เอ
กิน
ใหม่ป่ะเนี่ย
อ
ข้าวก็ต้องกินหวานเออ
เนาะ
อ่าพอมีเป็นเสื้อผ้าบ้างไหม
เขายังมีเสื้อผ้าให้เธอนะเขาบอก
เขามีให้ฉันบลูเบอรี่
เอาพยายามเอาที่เป็นเสื้อผ้าออกมาใช่ไหม
ใช่เฮ้ยทำไมโจทย์ยากอ่ะ
ขายไม่ได้หรอก เอาสิว่าใครจะซื้อ
โจทย์เขาบอกนี่ไงขายสากกระเบือยันเรือรบอ่ะเอาไป
ขายสากกระเบือยันเรือบรรดาน้ำคือได้เกินห้าสิบนี่คือโคตรเก่ง
ห้าสิบบาทเหรอ
เฮ้ยของเราเยอะตั้งอย่าง
ของเยอะจริงๆดูได้ค่ะดูได้ค่ะตอนนี้นะคะ
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราอะไรคะ
ตกลงยอดก่อนคุณจะคิดว่าจะสามารถทำเงินจากที่อยู่บนนี้ได้เท่าไหร่
อาย
การก้าวเราจะได้ประมาณเท่าไหร่กันนะ
ของทั้งหมดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พันหนึ่งไหวไหม
เจ็ดแปด
พี่ดู คือหนูไม่เคยมาตลาดนี้และหนูไม่
ไหว ไหวยังไงก็ต้องไหวเพราะเดี๋ยวเราจะช่วยแต่ขออนุญาตถอดเสื้อพัน
เออ
อ่า
สองนี้ออกก่อนนะ
ถอดเสื้อมันสองนี้ก่อน
อ่าถอดเสื้อพันสอง
แต่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งสัญญา
ไม่ทิ้งจริงอ่ะไม่ทิ้งจริง
จริงๆ
และเสื้อตัวนี้นะคะ
ไม่ขายไม่ขาย
อ๋อเหรอ
เอาเกตเกตชอบเหรอแม่ก็ขายเหรอ
ชอบเก็บไว้เก็บไว้
พร้อมค่ะ
ดิฉันช่วย
ภายในเวลาครึ่งชั่วโมง
ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะและนี่คือการค้าการขายนะคะเพื่อนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะไปทำบุญนะคะสร้างสถานธรรมนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะของพี่สาวดิฉัน
ไม่เป็นไรผมมี ไม่รอด มีจริงเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีจริงเปล่า
จริงๆของของพี่สาวเอง
เออ
พี่คุณไปทำสถานปฏิบัติธรรม
พี่พี่พี่สาวหนูกินเจตลอดชีวิตแล้วนางก็อุทิศตัวเพื่อทางธรรมะและนางก็จะเอาเงินไปสร้างสถานธรรมที่เพชรบุรี
อ๋อดี
โอ
เออ
ใช้่
เออ
มีของอะไรที่เด็กเด็กทารกได้ใช้ไหม
เด็กทารกคนสวัสดีค่ะคุณแม่ท้องอ่อนท้องใหญ่มากจริงๆนะคะตอนนี้กี่เดือนแล้ว ห้าเดือน
โอ้ใหญ่ขนาด
โอ
นะคะอี้กสี่เดือนความเตรียมตัวสำคัญมาก
นี้เลยเหรอ ฝาแฝดเปล่า
เห็นไหม
คุณแม่ลูกบอลนี้นะคะปกตินะคะราคาสิบห้าบาทแต่วันนี้เราขาย
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ราคาพิเศษกันเอง
เพราะว่าเราเอาเงินไปทำบุญคุณแม่สนใจไหม อ่ะหนูขายให้เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทคุณแม่พร้อมไหม
อย่าบอกว่าถ่ายทอดสดกันหมดนะ คุณ
ไลฟ์เฟซบุ๊ก
ผมจับลิขสิทธิ์เลยนะ
เออ
แต่ถ้าเป็นลูกผู้หญิงคุณแม่ก็
ทำไงฮะ
สอนยิมนาสติกลีลาได้คุณแม่
อ๋อ
นี่ไงคุณแม่
สนใจไหมคะที่พูดมาตั้งนานเนี่ยทั้งหมด
ว้ายพังเลย คุณแม่ห้าสิบบาทว้ายควักเงินแล้วควักเงินแล้ว
เนี่ยควักแล้วควักแล้ว
โถ
ให้ร้อยหนึ่งเลยเหรออ๋อทอนห้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ทอนสิ
สิบบาท
ลูกค้าคนแรกได้แล้ว
มาแล้วค่ะ
ขายออกแล้ว
แต่เนื่องจากแต่เนื่องจากเราไม่มีเงินทอนเรามีของมาเสนอค่ะ
เอาหมวกไป
แกดูหน้าเขาด้วย
งอบ
น้องๆจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขาไม่ได้จะเป็นซามูไรจะเอาดาบไปทำไมวะ
เอาเหรอ เผื่อว่าเออให้ลูกแข็งแรงอ่าอันนี้
เอาไหม
เวลาเดินไปนู่นเดินมานี่สองชิ้นหนึ่งร้อยบาทโอเคไหมคะตบมือหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ปรบมือค่ะ
เปิดบิลแล้ว
บิลแรกออกแล้วนะคะ
หนึ่งร้อยบาทมาแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้
นี่เร็ว
ด้านหน้าด้านในค่ะคุณแม่ขา
คุณคุณขายได้เท่าไหร่ผมคูณสองให้คุณเอาไปเป็นแบบ
เอ
เฮ้ย
อ
คุณขายได้เท่าไหร่ผมให้อีกเท่านึง
คุณพ่อใจดี
คุณพ่อดูใจดีมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนะคะตอนนี้นะคะด้านนู้นอาจจะไม่เห็นว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วมีวิกผมนะคะ มีวิกเพราะว่าคนอยู่ไกลไงมีวิกผม
ไอ้นี่ก็
เอ
นะคะ
อต้องแรงให้เขาเห็น
มีกระโปรงนะคะคุณพี่ค่ะ ค่ะคือคัก
เฮ้ยแม่นมากเลยอ่ะ
มีไก่
ฝีมือ
โอ๊ย
ไก่ ซื้ออะไรอ่ะ
ไว้
มีคนไม่เอาของเพราะสงสารร่วมทำบุญ
พอสงสารร่วมทำบุญ
ไม่เอาต้องเอาอะไรไปสักอย่างไม่ได้เราไม่ได้เอาไม่ให้อะไร
ตอนต้อง เราต้องมีสิ่งของนะคะ
อุ้ย
มีลูกยังมีลูกยัง
เดิน
เลือกไหมคะว่าเอาอะไรดี
เอาไก่นะขอบพระคุณค่ะ
อุ้ยเอารับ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 ขอบพระคุณ
สองร้อยแล้วแล้วบวกกับพี่ดูตอนนี้ยอดสี่ร้อยแล้วคะ
เหลือ่เวลาอีกเท่าไหร่เหลือเวลาอีกเท่าไหร่
ใช่
ผู้ชายคนนั้นที่ใส่เสื้อไทยอ้ามมานี่เร็ว
ผ่านไปห้านาที <laughs> ไม่เกี่ยวกับขายแล้วใช่ไหม
มานี่เร็ว แม่ค่ะ
ไหนคุณแม่
คุณแม่ค่ะวันนี้หนูขายของนะคะคุณแม่
เร็วใครดูมีอันจะกินวิ่งเข้าไป
อันนี้นะคะคุณแม่มีความเป็นครกมีความเป็นสากบางทีบางทีเราไม่ได้ทำอาหารจานใหญ่เราทำเล็กๆเนาะแล้วก็แม่ก็ตำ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 คุณแม่วันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะคุณแม่สนใจไหมคะเอาเงินไปบริจาคค่ะจะให้จะให้เป็นเงินหรือว่า
เฮ้ยอย่างเงี้ย แล้วแต่จิตศรัทธาค่ะเท่าไหร่ก็ได
จิตศรัทธา
้
หรือจะหักทองมาสักข้อหนึ่งก็ได้นะคะ คุณแม่ให้มาแล้วกับครกหนึ่งร้อยบาท
คนที่สามออกแล
อนุโมทนาบุญนะคะคุณแม้
ว
่
เออ
อ้าวไอทิศไอทิศ ไอทิศกินข้าวและไอทิศต้องกินหวานอ้าวไอขายของไอทิศหน่อยกันเก้า
เออ
ขายได้เหรอ
สามร้อย
สามร้อยแล้ว
ขายได้เหรอ
แล้ว
สามร้อยแล้วค่ะสามร้อยแล้วค่ะ
เก่งจังวะ
การก้าวเร็วเราต้องทำงานนะคะอ้าวหนุ่มๆสมใครขายใครถูกไหม
สรุปใครขายใคร งงมากเลยอ่ะ
ต้องช่วยอ่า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  อาทิตย์
แกเรียกใครอ่ะ
นี่อาทิตย์
ไอ
สวัสดีค่ะกินข้าวเราไม่กินหวาน
กินหวานสันดานอะไร
สันดานไพร่นะคะ วันนี้นะคะเราเลยนะคะเอาเงินไปทำบุญนะคะพี่ทิศเรามีมะยมแล้วเราก็มี ถั่วด้วย หรือว่าอยากกินถั่วดำอันนี้มีถั่วลิสง
เฮ้ยหน้าพี่เขาดูอยากต่อยมากเลย
สนใจไหมคะราคาถุงละห้าสิบบาท สองถุงร้อยหนึ่งค่ะ
สอง เอ
เอาถั่วหรืออันนี้หรืออะไร
อ
ถั่วลิสง ได้เลยถั่วดำพันสี่ค่ะมาเลยค่ะ
เดี๋ยว นี่แกขายหรือแกข่มขู่เขาวะ
คมคู่เหมือนกันกระโชกทรัพย์อุ้ยเหงื่อ
เออ
กัน
แตก
เออ
โชคทรัพย์เขามากเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเงินจะเอาไปทำบุญ
อันนี้เขาไปทำบุญจริงๆครับเอาไปทำบุญจริงๆครับ
เอาไปทำบุญสาธุอนุโมทนา
สาธุค่ะ แว่นดำ
แว่นดำ
เฮ้ย
น้ำเท่า
น้ำ
ไปดำน้ำ
ไหร่
มันอุ้ยอุ้ยมีคนทำสิคะ
เฮ้ยกงราคากงราคาหน่อย
มีคนทำสิคะ
กงราคาหน่อย
อันนี้ดูของก่อน
เอาไปใส่เองถูกไหม อันนี้สนใจไหมไม่แพงหนึ่งร้อยบาท เฮ้ยพยักหน้าเอาไหมสู้ไม่สู้
พยักหน้าคือให้พี่คนนี้ออกตังค์ให้ เอาเฮ้ยทำไม
เออ ก็ดีอ่ะ
เฮ้ย หุยอ
อ๋อ
เออดีอ่ะ
อกสื่อหุยออกสื่อใจต้อง
อันนี้
เออ
ปั๊ม
เห็นกล้องถ่ายอยู่เลยต้องใจปั้มหน่อยไม่งั้น
ใจต้องปั๊ม
เดี๋ยวดูเสียฟอร์ม
มีอะไรสนใจอีกไหม
มีอะไรสนใจอีก
นี่แกไม่คิด
คะ
ไหม
จะไปโต๊ะคนอื่นเขาบ้างเลย
ไปโต๊ะคนอื่น
ก็ซื้อง่ายดีไงซื้อง่ายดีก็เราเออเห็นได้หน่อย
ตอนนี้พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่อเมย์ครับ
เมย์นะฮะ
เมย์นะคะหล่อเลย
บอกว่า สองร้อยแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองร้อยแล้ว
หล่อเลยสองร้อยแล้ว
สองร้อยแล้วนะ
สองร้อยแล้ว
อ่านั่นไง
เออ
นี่ไง
เอ อ
เฮ้ยใส่กลับเข้าออฟฟิศนี่คนฮาเลยนะ
นี่ไง
คนฮาคนฮาได้
จริง
คนฮาเลยนะ
ได้หนึ่งฮ
ต้องมี
บอกก่อน
าหนึ่งฮาหนึ่งร้อยเอาไหมสน
ฮาเลยนะ
เออ
ไหม
ข้างหน้าเราไปเยอะแล้วนะเอานี้เนี่ย ข้างหน้าเราไปเยอะแล้วนะ
เออจะได้ไม่ต้องตีนดำตีนดำ
ต้องมีอันนี้แล้วล่ะ
สนไหมสนไหม ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับไม่
อ่
นะคะได้ร่วมบุญ
เอาหรอกครับ
า
การสองร้
ขอบคุณนะคะอนุโมทนาไป
อย อ่ะไปต่อไปต่อ
เอาอะไรมาวะเนี่ย
มา
สวัสดีจ้าหนุ่มๆสวัสดีจ้าป่า
โอ้กำลังจะลุกหนีเลย
โอ้แป๊บเลยเหรอ
กำลัง
ป๋าบอกว่าไป
มีธุระโอ้ยมีธุระสอง
ลุกหนีไปเลย
เขาเห็นจากโต๊ะนั้นแล้วเขาเห็นแล้ว
สวัสดีสุดหล่อ
ดูหน้าตาแบบนี้
รู้เนื้อว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง
รู้เลยว่า ชอบเลี้ยงปลาถูกไหม เอาเอาไปล่อนไหมคะหุยเห็นไหม
ชอบเลี้ยงปล
ดูหน้าตาก็
เฮ้ยแกเดา
า
รู้เลยเดาเลย
เลยเหรอว่าเขาชอบเลี้ยงปลาที่บ้านเลี้ยงปลาไหมน้อง ที่บ้านเลี้ยงปลาไหมครับ ปลาอะไรครับ
วายน้องปลา
โอ้ ยเพราะฉะนั้นเหมาะเลย
แฟนแฟนชื่อปลาเอาไปตักแฟน
จริงเหรอ เอาไปตักเมียเอาไหมคะ
เอ อ
ดักเมียมันจะไม่ต้องไปไหนถ้ามันออกไปจากบ้านก็ตักมันเข้ามา
เออเงินทำบุญ
สนใจไหมคะเอาเงินไปทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ไหวไหมเรา
ไหว
เขาพยักหน้า
เป็นยังสนใจเอาไปเลยค่ะ
สนใจ
เอาไปขายดีเว้ยพี่ดู
มันขายกัน
ขายได้
การปฏิบัติธรรมครับขอบคุณครับ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุนะคะอากาศมันร้อนนะเนี่ย
เออ
นี่คือพัดเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกครั้งที่พัด ความรวยจะเข้าหาตัว
อ่า
เหมือนโจรว่ะ
นี่
เหมือนมิจฉาชีพเหมือนกันเนาะ
ยอด
เออเหมือน
พวกเรา
เออ
มิจฉาชีพถ้าถ้าถ้าไม่มีโทรทัศน์ถ่ายนี่
ค่ะ
อย่าไปเจอแบบนี้อย่าไปให้นะฮะเพราะว่าไอ้นี่อาจจะเป็นโจรก็ได้นะ
หนูโดนไล่ออกไปจากตลาดด้วย
เหลือเวลาอีกเท่าไหร่
ห้านาที
ไว้เหลือห้านาทีคุณแม่สวัสดีค่ะขายของข่าวเงินไปทำบุญจ้าเธอ
ห้า
เพิ่งรักกันใหม่ๆหมาดๆไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้นะคะเรามีสิ่งของต่างๆมาขายนี่คือพัดอากาศร้อนๆพัดโบกพัดโบกเพิ่มความรักสนใจไหมเอาเงินไปทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ไม่กลัวค่ะไม่ต้องกัดค่ะไม่กลัว
ว้ายพี่หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยทำไมมันขายง่าย
ตังใครเนี่ยฝั่งผู้หญิงยื่นกระเป๋าให้ผู้ชายแล้วกระเป๋าของใครคะ กระเป๋าเขาเหรออ๋อนี่ไง
อ้าวกระเป๋าหลัว
เออ
แฟนกันแฟนกันเนี้ย
ถ้าไม่มี
พอเป็นแฟนแฟนพยักหน้าปั๊บเราต้องรีบควักทันที
ใช่แล้วสื่อด้วย
เออ
อ่าเดี๋ยวเสียบุคลิก
เสียบุคลิกถ้าไม่มีการก้าวกับพี่ดูหนูโดนไล่ออกจากตลาดจริงๆขอบคุณ
เออ
นี่เป็นมีการลงแบงค์ย่อยแล้ว
ค่ะ ลงแบงค์ย่อย
เออ
ไม่ต้องถอดก็ได้ให้ตีบ่หูเหงื่อแตกพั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 กเอาอะไรไปดี
นี ให้ติปให้ติปให้ติป
เอาอะไรนะ
วิกเหรอ
เอาวิกเหรอ
เอาวิกเหรอเออ
อ๋อ เหลือเวลาอีก
สี่นาที
สี่นาทีอุ้ย
สี่นาที
มา
สี่นาที
หนู
ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก
ไม่มีตังค์หรอก
แม่ไปไหนลูกแม่ไปไหนเอ้ยแม่โดนแน่เออชี้ไปแม่มึงโดนแน่คุณแม่ค่ะลูกอยากได้ของเล่นคุณแม่ค่ะไอตัวเล็กไม่อยากได้ของเล่นนี่มีไฟด้วย
ใช่เปล่า
ใช่ปะ
คนนี้เปล่า
ไม่ใช่อ้าวเขาชี้มันนี่ไม่
อ้าว
คนนี้
เปล่าแม่
แม่เด็กจังเลย
แม่ของน้องเสื้อฟ้าจริง
เด็กมากเลยอ่ะ
นี่
หนูเป็นแม่เขาจริงๆเหรอทำไมหนูดูเด็กมากเลยอ่ะหนูอายุอะไร
เล
เอ
อ๋อเหรอโอิ้หน้า
ศ
อดูเด็กดูเด็ก
เด็กเว้ย
หน้าเด็กหน้าเด็ก
อ้าว
โอ้โหยี่สิบห้ามีลูกสองคนแล้ว
เร็วขายของเร็วเหลือ
นี่
คนไหนพ่อมัน
เวลาอีกไม่กี่นาที
ไอพ่อมันหน้าโหดเว้ยพ่อ
เหลือสามนาที
พ่อเหลือสามนาทีพ่อนี่ไอตัวนี้อยากได้ไหมลูกนี่
พ่อ มีเสียงมีเสียงขยับขยับ
มีเสียงด้วยนี่
เดี๋ยวทำให้ดูเนี่ย
เออ ชิงชองชิงชองชิงชอง
ง่ายไง
นี่ซื้อของขวัญของเล่นให้ลูก
เออ
วิธีเฮ้ย
ลูกได้สนุกสนาน
ลูกเขาสอนดีมากเลยนะเขาไม่หยิบนะเห็นไหมถ้าพ่อยังไม่อนุญาต
เออ เออทำก่อนเออแม่ให้แล้วเว้ยเออ
อ้า ว
เอาเอา
ขอบคุณครับ
อ่า
ทำบุญเป็นเด็กดีนะลูกเออเพียง
ทำ เอาหนูเอาเงินให้คุณคุณอา
เอาเงินให้อาหน่อย
มาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สองนาที
สองนาที เนื่องจากว่าของที่เรามีนั้นน่ะ
มันหมดแล้ว
มันน่ะรู้สึกว่าคนไม่สนใจ
อ่า
แต่เช็ดเหงื่อก่อน
แล้วไง
เธอรู้ได้ไงว่าไม่มีคนอยากได้แมงสาบ
แล้วไง ใครเขาจะเอาไปทำอะไรวะ
ใช่ พี่ดูตอนเนี้ย
เธอจะขายแมงสาบยังไงเนี่ยแหละความเป็นแม่ค้าของเธอ
ถ่ายแมลงสาบได้เลยเพราะว่าคนสมัยเนี้ยชอบถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก แล้วก็ถ่ายกันแบบไป แบบ
เอาไปแปะหน้าไปอะไรเงี้ย
เอาไปแปะหน้าแล้วก็ทำเป็นนอนหลับแล้วก็เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามือกดโทรศัพท์แล้วก็ทำเป็นนอนอย่างเงี้ยแล้วก็กดหนึ่งสองสาม
เออ
แฮชแท็กว่า Happy Holiday นึกออกมา เนี่ยนึกออกมา
คนก็จะกดไลค์
ก็ คนก็จะกดไลค์
เป็นอุปกรณ์เราเล่นให้ดู
เออ
อุปกรณ์ใช่
แล้ว ขาย
เออ
คุณแม่ค่ะเรามีอุปกรณ์
<laughs>
หลอกเด็กนะคุณแม่ ให้ของขวัญจ้ะลูกแต่ อ้าว
เด็กใจดีเด็กไม่กลัว
คุณแม่เรามีของเล่นเด็กมาขายอันเนี้ยเป็น ลักกะยมมีไว้บูชา
<laughs> แหมรักประโยชน์
มีชื่อด้วยอ่ะ
ใช่
อะไรของแก
มีไว้บูชาแล้วจะเสริมมงคลบารมีคุณแม่สนใจไหมคู่ละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้นี่คือผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วเรียบ่ร้อย
ใช ในวันที่คุณแม่รู้สึกว่าท้อใจคุณแม่ เอาอมไว้ใต้ลิ้น
ว้าย
คุณแม่คุณแม่อมไว้ใต้ลิ้นแล้วคุณแม่จะก่อเกิดบารมี
เอาไปอมทำไมเรา เออ
ขอบคุณคุณแม่เอาไว้อมใต้ลิ้นเลยค่ะ ตบมือค่ะ คุณแม่ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญค่ะคุณแม่
หมดเวลาพอดี หมดเวลา
ยอมใจ
ไม่ว่าคุณได้เท่าไหร่ผมเพิ่มเท่าตัวเนี่ย
เลิศสาธุพี่ดู
ไปทำบุญนะไปทำบุญ
นับซิเท่าไหร่นับซิเท่าไหร่
เราจะรู้สึกว่ายังไม่จบเพราะว่าเราอยากได้อีก
อะไรอีกอะ
เรามีของเก๋ๆมาขายอีก
เฮ้ยอะไรอ่ะ